อันนี้เสร็จแล้วยังเร็วๆหน่อยไป แม่คะอัสมากับอานิสไปเรียนก่อนนะคะสลามอะลัยกุม
สาลามตั้งใจเรียนนะลูก
ค่ะ
พยายามเก็บเกี่ยวความรู้ให้ได้มากที่สุดนะลูก
อินชาอัลลอฮ์ค่ะแม่ไปก่อนนะคะแม่
ขับรถดีๆนะลูก
ค่ะแม่
ลูกไปเรียนแล้วเหรอ
ขอบคุณนะพี่
เดี๋ยวเย็นนี้พี่มารับนะ
ค่ะ
ตั้งใจเรียนล่ะ
นักศึกษาครับ ในชีวิตของเราเนี่ยคงไม่มีใครที่ไม่เคยผิดพลาด คงไม่มีใครที่ชีวิตของเขาเนี่ยไม่เคยมีรอยด่างเลย แต่ อิสลามของเราได้เปิดโอกาสให้กับผู้ที่มีความผิดพลาดผู้ที่เคยพลาดพลั้งในชีวิต ให้เขาได้ปรับตัวปรับใจ
ฮัลโหลว่าไงวะ
วันนี้ถึงตามมึงเลี้ยงเลยนะ
เออไม่ลืมหรอกอ่ะ
อืมเคเคเค
อ๋อ ทำอะไรอ่ะ
พามั้ง
อ๋อ ขอตังค์หน่อย
ไม่มีอ่ะ
จะให้ดีๆไหม
ไม่มีพ่อ
ไม่ดู
พ่อ
อย่ามายุ่งจะเอาเงิน
พ่อนั่นตังของลูกนะพ่อพ่อ ไม่มีแล้ว ลูก แล้วลูก เอาตังค์ที่ไหน ไปเรียน
While watching the new moon sighting, it felt like a good enlightening. This day is so right as the first.
เฮ้ยว่าไงเพื่อน
ช้านะมึงมามาด้วยกัน
พี่เอาน้ำไหม
อืมเอาก็ได้ อืมขอบใจ
พี่นี่มันอะไรพี่เล่นยาเหรอ
ไม่ต้องมายุ่ง ออกไป
มาทานข้าวได้แล้วลูก อานัสมาทานข้าวได้แล้วลูก
แม่ขอตังค์หน่อย
จะเอาไปทำอะไรลูก
เอามาเถอะนะ
ไม่มีแล้วลูกพ่อเอาตังไปหมดแล้ว
โถ่เอ้ย
โอ้อัลลอฮ์ โปรดประทานฮิดายะห์ให้แก่ลูกฉันด้วย เถิด
While watching the new moon sighting, it felt like a good enlightening.
จะไปไหนอ่ะ
ช่างกูดิ
จะไปเสพยาละสิ สิ่งเสพติดเป็นสิ่งที่ไม่ดีนะ เป็นสิ่งที่ฮารอม เป็นสิ่งที่ต้องห้ามในอิสลามนะ อย่าไปนะ อย่า
รำคาญเว้ย เดี๋ยวครับ เสีย
ว่าไงครับ
ผมอยากเจอเสียครับ
เชิญเชิญครับเชิญครับ
เจอเจอเข้ามา
เสียครับคือ ขอยืมตังค์สักสามพันได้ไหมครับ
อีกแล้วเหรอมึงของเก่าก็ไม่ใช่แล้วจะเอาเพิ่มอีกเหรอ
โถเสีย ครั้งสุดท้ายได้ครับสามพันผมไม่จริงๆครับเสีย
เออเออแต่ครั้งนี้เป็นครั้งสุดท้ายของมึงเลยนะ
ครับผมผมครับ
อ้าว
ผมครับเสีย
โอเคโอเคไปละ ไงมึง ในสัญญาที่พูดไว้กับกูเมื่อไรจะคืนเงินให้กู
ตอนนี้ผมยังไม่มีครับเสียขอเวลาอีกสักพักนะครับเสีย
ไม่ได้มึงต้องคืนกูไปในสามวันแต่กูมีข้อเสนอให้มึง ได้ข่าวว่ามึงมีน้องสาวซะด้วยสิ
ครับเสีย
งั้น เอาน้องสาวมาแลกก่อนแลกกับหนี้ทั้งหมดที่มึงค้างไว้
ฮะหาแล้วเสีย
กูให้เวลามึงกลับไปคิดหนึ่งคืนถ้ามึงไม่แลกมึงตายแน่อนัส
พี่เดี๋ยวตอนเย็นไม่ต้องมารับนะ เดี๋ยวน้องกลับเอง
โอเค โอเค กลับบ้านดีๆนะ ตั้งใจเรียนล่ะ
ค่ะ พี่เล่นยาเหรอ
สิ่งเสพติดเป็นสิ่งที่ไม่ดีนะ
เสียตามนั้น
อัสสลามุอะลัยกุม
วะอะลัยกุมสลาม อัสมะทำไมกลับมาคนเดียวล่ะแล้วไหนน้อง
อ้าวเห็นน้องบอกว่าจะกลับเอง แม่มากินข้าวก่อนเดี๋ยวอานิสก็คงกลับ
มีใครเห็นน้องไหม
อืมไม่รู้ กินกินแล้ว
ไม่มีใครเห็นจริงๆหรอ
เป็นอะไรของมันวะ กินข้าวดีๆไม่เอา
แม่ไม่เป็นไรนะเดี๋ยวพี่ตามหาให้ไม่ไม่ก็เราไปแจ้งตำรวจ หรือว่าประกาศตามหาในเฟซก็ได้
ตามหาน้องนะลูก เดี๋ยวแม่ขอตัวไปละหมาดก่อนนะลูก
โอเคค่ะแม่
เดี๋ยวก็คงกลับแล้วไปเที่ยวกับเพื่อนมั้ง เออมากินข้าวเลย
เธอยังคงต้องอดท
โอ้อัลลอฮ์
น
ข้าทำผิดอะไร
ฟันฝ่าอยู่เรื่อยไป
ทำไม ลูกข้ายังไม่กลับมา
เพื่อได้พบเจอกับวันใหม่
โอ้อัลลอฮ์
ที่งดงา
ช่วยประทานให้ลูกฉันกลับมาเถิด
มเธอจะต้องเข้มแข็ง เธอจะต้องมีศรัทธา
โอ้อัลลอฮ์
มอบหมายแล้วเดินหน้าเพื่อพระองค์ ในวันที่เธอท้อ อุปสรรคที่เข้ามาท้าถม ขอให้จงอด
นอนอีกแล้วเหรอพ่อลูกหายไปทั้งคนนะ วันวันมัวแต่นอนอยู่ได้ อัสมะโทรหาตำรวจให้หน่อยโทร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 หาตำรวจเลย ไม่รู้ว่าน้องอยู่ไหน
ฮัลโหล คุณตำรวจคะ
ครับ ทุกคนเรามีงานเข้าแล้ว
รับทราบ
คุณเป็นใครเนี่ยแล้วมาจับพวกฉันไว้ทำไม
ก็พี่ชายมึงนั่นแหละขายมาให้กูเพื่อแลกกับหนี้ที่พี่ชายมึงติดกูไว้ ผมเป็นตำรวจนะมาช่วยพวกคุณ
เราจะขอส่งต่อความรักส่งแรงพลังให้เธอก้าวไปสู่จุดหมายด้วยความหวังให้ความฝันเป็นดังตั้งใจ เราจะขอส่งต่อรอยยิ้ม ให้โลกใบนี้นั้นกว้างใหญ่ให้เธอและฉันได้เข้าใจ เราจะคอยอยู่เคียงข้างกันตลอดไป
ไม่เป็นไรแล้วนะลูกกลับบ้านเรานะ ปลอดภัยแล้วนะอันนี้ ไม่เป็นไรแล้วนะอันนี้
จากเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในครอบครัวของเราชี้ให้เห็นว่าต้นเหตุของปัญหาต่างๆมันเกิดขึ้นมาอันเนื่องมาจากยาเสพติดหรือสิ่งมึนเมาต่างๆเพราะยาเสพติดเหล่านี้คือสิ่งที่จะทำให้สติปัญญาของคนคนหนึ่งมันหายไปทำให้ควบคุมสติไม่อยู่ก่อให้เกิดเหตุการณ์ที่ไม่สมควรกระทำไม่ว่าจะเป็นการทำร้ายคนบุพการีฆ่าคนอื่นหรือแม้กระทั่งทำเรื่องอื่นที่แย่ไปกว่านี้ และนี่แหละศาสนาอิสลามสั่งห้ามไม่ให้ยุ่งเกี่ยวกับสิ่งเหล่านี้เพราะมันไม่ใช่แค่การรักษาชีวิต
แม่ผมขอโทษ ผมผิดไปแล้ว
รักษาสติปัญญาเพียงอย่างเดียวแต่มันเป็นการรักษาความปลอดภัยในสังคมบ้านเมือง ขอขอบคุณสถาบันอิสลามและอาหรับศึกษาที่ปลุกจิตสำนึกให้ดิฉันได้รู้และแยกแยะระหว่างสิ่งที่ดีกับสิ่งที่ไม่ดีและสามารถนำไปใช้ได้จริงในการดำรงชีวิตทั้งกับตนเองครอบครัวและในสังคมปัจจุบันค่ะ
ให้เธอก้าวไปสู่จุดหมายด้วยความหวัง จะยังมีฉันตรงนี้ไม่ห่างหาย